สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ก็มาเที่ยวที่เออร์ลานนะคะ จะพามาชมสิ่งแวดล้อมที่นี่นะคะ ลองมาฟังเรื่องเล่าบางอย่างนะคะ สวีเดน หนึ่งในประเทศผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมโลก และการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับโลก ประเทศสวีเดน หนึ่งในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย ที่เคยติดอันดับประเทศที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และพลังงานทางเลือกที่ดีที่สุดในโลก ประเทศที่จำเป็นต้องนำเข้าขยะจากต่างประเทศ เพราะขยะไม่พอรีไซเคิลใช้ในประเทศ ประเทศแรกในโลกที่ประกาศเป้าหมายปลอดการใช้พลังงานคาร์บอน และยังเป็นประเทศบ้านเกิดของนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชื่อดังระดับโลก อย่างเกรตา ทุนเบิร์ก สวีเดนทำได้อย่างไร วันนี้เราลองมาดูแนวทางการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน ที่ทำให้สวีเดนพัฒนาจากประเทศที่เคยยากจนที่สุดในยุโรป ให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมดีที่สุดในโลกกันดีกว่า ปัจจัยสำคัญที่สร้างสวีเดนให้มีความมั่งคั่งและยั่งยืนในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมคือ ยุทธศาสตร์ของรัฐบาล การพัฒนาด้านนวัตกรรม สังคมคุณภาพ และการศึกษาที่มีเป้าหมาย หากนับย้อนหลังไปเมื่อ100 ปีก่อน ประเทศสวีเดนอาจเป็นเพียงหนึ่งในประเทศยากจนในดินแดนยุโรปที่อาศัยรายได้จากกสิกรรมเป็นหลัก และมักได้ผลผลิตน้อยเนื่องจากอยู่ในเขตที่มีอากาศหนาวจัดและประชากรเบาบาง แต่สิ่งที่ทำให้สวีเดนสามารถพัฒนาจนกลายเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า และเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลในด้านสิ่งแวดล้อมประเทศหนึ่งของโลกมีอยู่หลายปัจจัย จุดเด่นของรัฐบาลสวีเดนคือการวางแผนยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างชัดเจนและเห็นเป้าหมาย ซึ่งสวีเดนก็เป็นประเทศแรกๆในโลกที่ผ่านร่างกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมระดับประเทศที่ชื่อว่า Environmental Protection Act ตั้งแต่ปี 1967 และยังเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมด้านสิ่งแวดล้อมโลกขององค์การสหประชาชาติเป็นครั้งแรกของโลกในปี 1972 และเมืองเวคเคอในสวีเดนเป็นเมืองแรกของโลกที่ประกาศเป้าหมายเป็นเมืองปลอดพลังงานจากคาร์บอนตั้งแต่ปี 1996 ให้บรรลุเป้าหมายภายในปี 2030 ซึ่งเมืองเวกเคอร์ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความเขียวขจีที่สุดในยุโรป ทั้งนี้รัฐบาลสวีเดนยังได้ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นประเทศปลอดคาร์บอนให้ได้ภายในปี 2045 ซึ่งเป้าหมายนี้ตั้งอยู่บนยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมของชาติที่เรียกว่า 1 Generation 16 เป้าหมาย 24 หลักชัย หมายความว่า สวีเดนตั้งเป้าที่จะส่งมอบประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัยและยั่งยืนให้สำเร็จให้ได้ภายในหนึ่งชั่วอายุคนที่ครอบคลุม 16 เป้าหมายดังนี้ 1. จำกัดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม 2. อากาศบริสุทธิ์ 3. รักษาสมดุลของกรดในธรรมชาติ 4. สิ่งแวดล้อมที่ปลอดสารพิษ 5. ปกป้องชั้นบรรยากาศ 6. มีความปลอดภัยจากพิษรังสี 7. ปลอดมลภาวะทางน้ำ 8. แม่น้ำลำธารงดงาม 9. น้ำบาดาลที่มีคุณภาพดี 10. รักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมทางทะเล 11. พื้นที่ชุ่มน้ำสมบูรณ์ 12. ป่าไม้ยั่งยืน 13. เกษตรกรรมหลากหลาย 14. ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ 15. สร้างอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 16. พืชพันธุ์สัตว์ป่าสารพัน 16 เป้าหมาย 24 หลักชัย จึงเป็นเหมือนเป็นแนวทางที่รัฐบาลตั้งธงไว้ อาทิ ลดผลกระทบด้านภูมิอากาศ การบริหารจัดการขยะ รักษาความหลากหลายทางชีวภาพ กำจัดสารพิษและมลพิษทางอากาศเป็นต้น นอกจากจะมียุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนแล้ว รัฐบาลสวีเดนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา โดยการทุ่มงบประมาณสูงถึง 400 ล้านโครเนอร์ ประมาณ 1.44 พันล้านบาทในแต่ละปี เพื่องานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ในประเทศ โดยเฉพาะโครงการพลังงานสะอาดที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนน้อย ซึ่งปัจจุบันนี้ 80% ของพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของสวีเดน มาจากแหล่งพลังงานปลอดคาร์บอนแทบทั้งสิ้น เช่นพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ พลังงานจากน้ำ คลื่น แสงอาทิตย์ ลม ชีวภาพ หรือแม้แต่ความร้อนจากร่างกายมนุษย์ก็สามารถนำมาใช้ผลิตพลังงานได้เช่นกัน นับเป็นประเทศที่ใช้พลังงานทางเลือกแทนพลังงานคาร์บอนสูงที่สุดในยุโรป ส่วนภาคสังคม ชาวสวีเดนก็เป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่จะพาประเทศไปสู่เป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากชาวสวีเดนมีความตระหนักรู้ในด้านสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก นิยมสินค้าออร์แกนิก มีระเบียบวินัยสูงในการคัดแยกขยะ รีไซเคิล ที่สามารถนำกลับมาใช้เป็นพลังงานต่อไป จนถึงขยะในประเทศไม่พอใช้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เรื่องการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เชื่อหรือไม่ว่าในจำนวนขยะทั้งหมดที่มีในสวีเดน มีเพียงแค่ 1% เท่านั้นที่จำเป็นต้องเหลือทิ้งจริงๆ ส่วน 49% นั้น ชาวสวีเดนจะใช้วิธีแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ และอีก 50% ถูกส่งไปเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลังงานในประเทศ ซึ่งในสวีเดนมีโรงงานแปรรูปขยะสู่พลังงานถึง 34 แห่ง และชาวสวีเดนมักยอมจ่ายแพงหากค่าใช้จ่ายนั้นจะช่วยในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งสวีเดนก็เป็นประเทศแรกๆของโลกที่เก็บภาษีคาร์บอนตั้งแต่ปี 1991 แถมจ่ายในอัตราที่แพงที่สุดในโลกที่ 1,190 โครเนอร์ ประมาณ 4,290 บาท ต่อการปล่อยก๊าซคาร์บอน 1 เมตริกตัน และตั้งแต่เก็บภาษีคาร์บอนมาได้กว่า 30 ปี การปล่อยก๊าซคาร์บอนในประเทศก็ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งสวนทางกับการเติบโตด้านเศรษฐกิจในประเทศ เนื่องจากรัฐบาลนำเงินภาษีที่ได้ไปพัฒนาสวัสดิการด้านพลังงานในประเทศ ชาวสวีเดนส่วนใหญ่จึงจิตสาธารณะในการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และยังนิยมเลือกพรรคการเมืองที่เน้นนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี นอกจากนี้ยังมีการสำรวจพบว่ามากกว่า 80% ของชาวสวีเดน อาศัยอยู่ไม่ไกลเกินรัศมี 5 กิโลเมตร จากพื้นที่สีเขียว สวนสาธารณะ แหล่งอนุรักษ์ทางธรรมชาติ ที่มีอยู่มากกว่า 4,000 แห่งทั่วประเทศ กิจกรรมสันทนาการอย่างการเดินป่า ปีนเขา นอนแคมป์ จึงเป็นที่นิยมของชาวสวีเดน และยังเป็นหนึ่งในหน้าที่ของรัฐบาล ที่ต้องดูแลให้ชาวสวีเดนสามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจด้วย สังคมคุณภาพของสวีเดนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่เริ่มต้นตั้งแต่ระบบการศึกษาที่ปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในทุกระดับชั้น ด้วยการสอนให้รู้ถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะ การใช้ของอย่างคุ้มค่า ลดการใช้ขวด แก้วพลาสติก ใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนด้วยวัสดุรีไซเคิล โรงเรียนในสวีเดนไม่ได้สอนวิชาด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรง แต่เนื้อหาด้านสิ่งแวดล้อมนั้นจะแทรกอยู่ในทุกวิชาที่เด็กเรียน เพื่อเน้นให้เด็กเห็นถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมในภาพรวมว่าอยู่ใกล้ตัวเรามากแค่ไหน จึงไม่แปลกใจว่าระบบการศึกษานี้ได้สร้างนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมคนสำคัญอย่างเกรตา ทุนเบิร์ก ที่ออกมารณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนอย่างเข้มแข็งตั้งแต่อายุ 15 ปี ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ